สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้พามาตามแนวทางของแม่น้อยนะครับแม่น้อยฝันดีเด้อพี่น้องฝันว่าได้ของบักหลายนะครับนี่ยังกับติดตามรับชมนะครับเพิ่นนอนให้นอนหน้าเพิ่นฝันดี ไปติดตามกันด่วนๆครับสำหรับแนวทางของแม่น้อยในงวดนี้มั่นใจนะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
ซื้อเจ้าก็ได้เด้เขาถือ
เออ
แม่นอยู่ข่อยฮู้
เอฟ ซี เขา โอนมาให้
แต่ว่าสิถือบ่
เอาแม่น้อยครับมื้อนี้มาขายหยังมื้อนี้
มื้อนี้มาขายไก่ค่ะ
ขายไข่
ไก่
ไก่
เอาไก่หยังไก่
ไก่หกตัวไก่บ้าน
ไก่บ้าน
อืม
ถอนขนล้นปีกแล้ว
จ้า
ตัวเจ้าบาทครับ
ตัวละร้อยห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
โลละแล้วแต่กิโล
อืมเอาแม่
บาทนี้
ขายตามกิโลขายตามขีด
น้อยเนาะ
บาทนี้เขาเลยไปสั่งน้ำพ่อใหญ่หมายเดี๋ยวนี้ไก่ตี
สั่งไก่แล้ว
เขา
อืม
เขาสั่งไก่หยาบ
จะไปเฮ็ดเขาจะไปเฮ็ดไอ้ไก่หยาบก็สั่งจะได้ตัวเดียวพ่อใหญ่หมายจะไปเอา
ครับ
บาทที่นี่จะไปให้พ่อใหญ่โลเอ็ดเขาจะไปเฮ็ดพอพันธุ์
แม่น้อยนี่นอนหน้าแม่นบ่
โอ้ยก็นอนอยู่หน้าเคียนตัวก็
นอนหน้าเคียนพุ่นน่ะ
อืม
ปาดบ่ฝันดีพี่ให้พี่หน้ามาบอกนะบ่
เขียนวังเน้นฟ้าเอาก็ยังว่านกมาบอกข่อยตั้งแต่ตีห้าเหมือนเนาะ
เต้มันห้องว่าในนก
ห้าเก้าโอ้เก้าห้าเนาะ
ห้าเก้า
โอ้เก้าห้า
เก้าห้าเก้าห้า
นกห้องวางน่ะ
เออจะจะนกเอี้ยงเด้
อืมเป็นนกเอี้ยงเนาะ
มันจะมาจับต้นไม้
มันสิออกอีหลีติบัด
อืมเอา
แล้วแต่
บ่ได้ยินว่าแม่ฝันนำทหารแม่นบ่
อันอันนี้ฝันว่าได้กุ้ง
ฝันว่ามื้อใดแม่
ฝันเมื่อคืนนี่ไอ้แม่จนว่าเจ็บหัวใจมาซื้อยาพารามาซื้อยายายก่อน
อืม เจ้ อืม
เจ็บหัวใจจนว่าได้ไปเอาไก่น้ำไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้หยังก็ไอ้อึ้ง
อืม โอ้ฝันว่าได้แม่กุ้ง
ฝันว่าได้จับกุ้งมันย่ำเช้ามานกขึ้นมาห้องบอก
ฝันว่าได้กุ้ง
โอ้ได้กุ้งได้จับบ่
ฝันว่าได้กุ้งเขาเลยว่าตีห้าเก้า
กุ้งหลายบ่แม่
โอ้ยบักเกือกำเกือ
เฮาจับหรือเฮาเห็นเด้
จับเอา
จับเอาใส่หยัง
ใส่หวิง
อ๋อใส่วิงเนาะ
หวิงก็หาเด้
วิงวิงส่วนใหญ่จะเป็น
ตัวว่าเจ็ดเก้าติ
วิ่งวิ่งก็เป็นมุ่นๆก็เป็นศูนย์นะ
วิ่งศูนย์ศูนย์ส่วนใหญ่เป็นศูนย์
บ่บ่บ่ต้องไปเอาเลยอันนั้น
แต่ย่าบักตา
เอาแต่ห้าเก้าห้าชอบ
หาเก้าแล้วนกเอี้ยงกับห้องบอกน้ำเจ้าอีก
อืม
ห้องมาได้ก็นกเอี้ยง
ห้าเก้ามึงอย่ามาบอกกูแล้วกูขามึงกินเด้มันก็บินไป
เด้
ก็ไปตกบอกมาอีกลูกมันก็บอกกูฮู้แล้วแต่ว่าสิออกคือบ่ออกอะเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเนาะ
อืม เนาะแม่เนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้จับกุ้ง
เออ
เต็มเลยเห็นบ่
เออใส่
เอาใส่วิง
อืมกุ้งก็เก้าหาหาเก้าแล้วเนาะ
วิง
อืม
นั่นแหละมือก็ไปจับ
เก้าหาศูนย์ก็ได้
เฮ้อบ่มีศูนย์บ่มีศูนย์ค่ะบอกเลยว่าไม่มีศูนย์
หรือสิเป็นนั่น เอาแล้วแต่ตีซอยเนาะตีซอยกันซื่อๆดอก
เออแล้วแต่
ตัวอีเมียมาหาเก้าเนาะ
บาทที่เนี่ย เมื่อนี่เป็นห้าหรือเป็นสี่ก็ได้ไม่ยิ่ง
อืม
โอ้มือเขาตีหา
เก้าสี่เก้าห้าตอนนี้
เมื่อเขาตีหาเมื่อเขาตีหาตัวเนี้ยแต่ว่าก็สิเป็นขึ้นนกเอียงห้องบอกนำมาละ
อยู่แล้วมือ ตีเป็นหา มันเลยมาเข้ากันได้เนาะบัดนี้แมันบ่
เก้าห้าห้าเก้าเนาะ ฮะ
กับกุ้งกับนกเอี้ยงมาบอกมันเข้ากัน
เออ
อันเด้บาทนี่
ได้บัดที่นี่
เข้ากันนะ
อันกันไม่เก้าเขาอันเด้
เดี๋ยวมันอ่านรถอ่านก็ซื้อเขาละพอแต่มันถึก
เนาะได้เครื่องก็เอามันบ่
เนาะ แม่นครับ
แล้วถ้ามันถือ
ตั้งเด้อตะกี้ไปอยู่พัทยาเนาะ
อืม
ไปแย่งไข่มดแดงมันออกปะห้าเก้าห้าเก้า
จับกุ้งมานะ
เอาแม่น้อยเคยได้ยินเสียงนกฮ้องสิเคยถือนำเรื่อยๆอยู่บ่
ก็ถือค่ะไปอยู่พัทยาถือดู
เอามันฮ้องจังซี่บ่
อันบ่แม่นนกอีหยังได้บอกอันช่วงน่ะ
นกคนละนกบ่
นกกับนกเนี่ย
อันนี้น้องนกบอกแล้วถือเลย
มันบอกว่าห้าเก้าห้าเก้า
ที่ทางบอกว่า
แปดแปด
แปด
เก้า
ยาสูบสองม้วน
นี่
อาที่นี่ลอตเตอรี่ก็เสียก็ซื้อลอตเตอรี่สองใบ
แม่ อยู่พัทยากับนกห้องบอกกันนี่บ่
เออ
คนละนกบ่
คนละนกอันนั้นนกอีหยังบุ
แต่ว่าก็ถือคืออ๋อ
มันวะ ก็ไปแย่ไข่หมูแดงคนฮ้อนก็เลยแก่เสียแล้วลงอาบน้ำมันเลยบอก
บ่บอกบอก
ห้าเก้า
บอกว่า
ห้าเก้า
บอกเขาว่าถือแค่เทียน
อันเสียงผู้ชายบอกเด้แต่ว่าเสียงไม่ยิ่งนี่ห้า
บอกเป็นโตเป็นโตอีหลีว่ะ
แต่ว่าอันนึงนี่แปดแปด เนี่ย เขาได้บอกเขาเขาหอถือถือต้อง ช่วงนั้นคือข่อยช่วยซื้อๆผู้เนาะ จะซื้อหลายเด้อ
เดี๋ยว ฝันอีกกันมาแล้ว
อืม เขาจะไปเสี่ยงเด้ ขันฟันว่าได้ปลานี่คือบ่ถือ
พวกลัทธิย้ายเป็นซั่นติ
อืม
ตะเก้าน่ะ
ต้องเสียเงินเขาต้องเสียเงิน
โอ้ให้ได้ ให้ได้กุ้งนี่มีโชคกันบ่
เออขันฟันว่าได้ตายนี่ นี่
อื
คือได้เงิน
ม
นี่ เขาจะไปเสี่ยงเมืองเกินอย่าฝากซื้อเด้อล่ะ
ครับอ่าแล้วเตซี่เนาะ
อืม
ให้จังหวีก็เป็นศูนย์ก็ได้เนาะเป็นเก้าหาก็ได้นะครับเนาะ
เราจะโตสิตีแล้วว่างั้น
อืมเราได้ตีซอยกันเนาะ
มาซื้อเก้าห้าเก้าสิบเก้าสี่
เอานะครับ สรุปว่าแม่น้อยในงวดนี้นะครับ
อืม
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ
มาซื้อเบิ่งอย่าซื้อหลายเด้อลูกเด้อ อาจารย์มาซื้อ
เพิ่นฝันว่าได้จับกุ้งนะครับ ได้กุ้งใส่หวีนะครับบักหลายนะมาเลยตีให้เก้าห้าศูนย์นะครับ
กับพันว่าได้ปลาเขาเสียเงิน
เก้าห้าศูนย์ส่วนแม่น้อยตีเก้าห้าห้าเก้านะครับเดี๋ยวหนูเอียงห้องบอกพระเจ้าเศร้าว่าเก้าห้าเก้าห้านะครับเพิ่นว่าให้สั่นละ
มึงอย่ามาตัวกูเด้อ
นะครับ
คันมึงว่ามันสิถือบอกกูอีกไปนะ
แต่ว่าให้ตีอย่างหนึ่งบางคนก็ตีว่าจับเจ็ดนะครับเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวแต่นะพี่น้องเด้อนะปริตีจังใด
แต่ตาแล้วแต่ ตา
ลองตีใส่กันในความฝันของแม่น้อยนะครับ
เอาหาแถมเลิกเกี่ยวนั่นล่ะ
อืมเพิ่นนอนทงนอนทา
ซื้อตัวละสิบบาทพอ
หาพี่ให้พี่หน้าสุขใส่นั่นหวะนะครับ
เนาะของอีแม่เคยถือเด้
เจ้
แต่พัดอีแม่ถือลอตเตอรี่มันเสียใบหนึ่ง ตะกี้ซื้อถือ เจ็ดพันซื้อลอตเตอรี่สองใบเขาได้หมื่นหนึ่ง
อื ม
บาทนี้อันเงินเขาเลยเสียพยาคำเลยขอซื้อว่าซื้อเราได้จักสิบห้าบาทเขาเลยเอาไปใส่นี่พยาคำเลยเงินขึ้นไหนมันเติ้งต้องเฮา
นอนทงนอนทานี่นกก็ห้องบอกเลขสิประจำใช่ไหม
โอ้ยพุ่นอีแม่ไปพัทยาห้องเด็กบอกดีค่ะ
ทั้งถือน้ำพร้อม
อืมถามผู้ใหญ่เขียวแม่เนี่ยไปอ่ะ
โอ้
ผู้ใดไปขายลอตเตอรี่ไปบ้านนี้น้องอ้อยพุ่นน่ะอยู่พัทยาใต้หาดจอมเทียน
มักจะได้ยิน
อยู่คอนโด
เมียอยู่หันแม่ได้ยินแต่เสียงนกห้องบอก
เออน้ำมือเจ้าเดินแต่ที่หามันหนึ่งเขาเนาะ
ก็เคยถือน้ำอยู่ ครับ
มันก็ห้องบอกห้าเก้าห้าเก้าบัดนี้ผู้นึงมาบอกแปดแปด
อืม
นั่น
ถือ
อือ
งวดนี้ห้องบอกอยู่เฮียนแล้ว
อันนี้อยู่นี่ได้
ตื่นมาแต่เช้าห้องเลย
อยู่นี่ล่ะแต่ตีตีสามเนาะโอ้ตีตีสี่
มี ตีสี่ตีห้าเลยบ่
โลกเอียง
เออเออ
บัดนี้เจ้าจอกก็ไปนอนเฮียนเฮาเนาะเฮาก็บ่ไหลมันนี่นี่ล่ะมันบอกข่อยอ่ะ
เออ
นี่
แต่ว่าน้ำ
แต่ว่าสิถือว่าถือว่ารับรองนะ
แต่ว่ากลางคืนนี่ก็ฝันเตือน
ฝันได้ว่าได้กุ้ง
อืมนะครับจับกุ้งหลายๆใช่วิ่งเนาะ
บ่แน่แล้วหาเทียนกมาบอกซ้ำอีก
เออเนาะยายเนาะ
เออหาเทีย
ยายแม่นยายยายตีตัวไหน
จะจะซื้อหลายเด้อ
โอ้ยก็ตีก็สิตี
ตัวละสิบบาทพอ
เก้าหาซั่นเนาะหาเก้าเนาะจับกุ้งไหม
อืม แม่นนะ
กุ้งก็เป็นเก้าอยู่แล้วมือเฮาก็เป็นหาไหมหาเก้าเก้าหาเท่านั้นล่ะ
เออ บาทนกเอี้ยงมาบอกเก้าห้า
นกมาบอกก็ว่าเก้าหานี่แหมมันก็ถือกันคักแท้
มันสิจบว่านกเอี้ยงเด้
อืม
มันสิบอกคิวว่าเท่านั้นล่ะเฮาก็
เอา
เออ
ความฝัน
ลอง
อย่าได้ซื้อจะ
เนาะเว้าแล้วก็ได้
ความฝัน
ซื้อหลายเด้อบอกว่าจะซื้อหลาย
แม่นครับ
ความฝันเนาะเว้าสู่กันฟัง
ว่าสู่กันฟังนะครับเนาะเป็นแนวทางเนาะ
มันบอกกับว่าคิวเสมอ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่คนฝันได้จับกุ้งมักจะมีโชคเด้ ถามข่อยเห็นมาหลายๆเนี่ยบ่
ฟังเด้อฟังเด้อบัด
บ่ค่อยมีไผหลุดเด้
งวดนั่นคอยไปบอกเขาบางทีละว่าจับกุ้งเขาซื้อสิบบาทโอ้ยแม่น้อยเจ้าก็บอกเขาซื้อสิบบาท
อืม
แต่ว่า อันนี้คอยว่านั่นถือได้ถูเหรอเด้
อืมครับ
คอยถือเทละเจ็ดบาทโอ้เทละสิบบาทตั้งแต่เครื่องคาตั้งสิ
อืมเอาครับเอานะครับสรุปว่า
คอยว่าถือบักหลาย
แม่น้อยนะครับเป็นฝันว่า ได้จับกุ้งนะครับได้ใส่กุ้ง
นกมาห้องบอกนกเอี้ยง
ใส่หวิง ครับ จับกุ้งใส่หวิงนะครับ กุ้งหลายหลายนะครับหมอรวยกะตีซึมใส่นะครับว่าหวิงเป็นศูนย์นะครับ
จะซื้อหลายเด้อ
เก้าห้าศูนย์นะครับ
ซื้อตัวละสิบบาทพ่อ
แต่ว่า แต่ว่าแม่น้อยเนี่ยว่าตีว่าเก้าห้าห้าเก้านะครับหมอรวยก็ว่าบางคนก็ตีเจ็ดเก้าเด้อครับ
บนล่าง
จับกุ้งนะครับก็แล้วแต่พี่น้องมัก
จะแต่มันเสียปันใดเด้อ
บ่ได้มักก็ตีใส่กันเด้อนะครับ
อาเทียมันบ่คิวเนาะล่ะ
แม่นครับ
ฝันเนาะ
ก็สิลอกกันเสียเงิน
เอานะครับ มันก็บ่แน่เนาะแม่
ซื้อตัวละสิบบาทพอบนล่าง
เคยถือเคยได้เนาะนกเคยบอก
ผู้เขาเจ้ามักเล่นเขาเจ้าซื้อไปเบิดนั่นล่ะ
อืมแมน
ซื้อหลายโตเอาแล้วเขาเจ้าซื้อ
แมน
ผู้เพิ่นมักซื้อว่าผู้เพิ่นเคยถือก
อันนี้ข่อยก็ข่อยบ่เสียข่อยปานใดเด้นี่เนาะ
อืม
ดวงถือกเลขก็ถือกตะเลขอยู่เลยเด้
แต่พัฒนาลอตเตอรี่ข่อยเสีย
แม่นแม่นแม่น
ข่อยถือลอตเตอรี่สองใบ
ดวงคนถือกเลขนี่ถือกตะเลขอยู่เลยนี่
บาทที่นี่ใบหนึ่งก็เลยเสีย
ยายออนี่บางวดถือกเด้นี่
เออยายอ่อนเนาะ
ถือกเลขดีดี
ครับ
ข่อยก็ถืออยู่เด้เพิ่น
ดวงดีครับ
เด้
แต่ข่อยบ่ถือสลายจักเสีย
คอย โอ้ยก็ว่าถือกจักเที่ยโดนแล้วแต่ถือก ถือกอันเก้าศูนย์ตัดใบลอตเตอรี่สามใบหมดบ่จักไว้ของถือกเลขซ้ำ
เออบัตรที่นี่ใบลอตเตอรี่ข่อยเสียไอ้เขียวว่าข่อยไปทำบุญเที่ยวใบลอตเตอรี่ข่อยว่าสิมาเบิกเงินมันเลยเสียใบหนึ่ง
ถ้าได้ถือจักเที่ยบัดนี้
ครับผม
มีทองอยู่ห่าง
นี่แล้วครับพี่น้อง
ข่อยยังข้ามเลยว่า
ว่าดีครับ แม่น้อยมาขายของขายไก่นะครับอยู่สถานการณ์นี่แหละเพิ่นว่าจอดพักซื้อน้ำหวานน้ำส้มนะครับ
ข่อยยืมเงินเจ้าเด้อ ไปถามรถวัดวัด
โดน
แก้เมื่อยนะครับ
ไปไกล
เพิ่น
กูจะมานี่มาฝัน
จัง
เพิ่นก็เว้าความฝันสู่หมอรวยฟังนะครับว่า
ก็บ่ซื้ออยู่สองงวดแต่ว่าบัดนี้ก็บ่ซื้อ
เมื่อคืนฝันว่าได้จับกุ้งนะบักหลายใส่หวิงไว้นะครับ
เดี๋ยวข่อยไปเตรียมกันเด้อ
ครับหมอรวยก็ตีซอยเพิ่นว่าเก้าห้าศูนย์นะครับ ส่วนแม่น้อยตีเก้าห้าห้าเก้าตัวเดียวนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงว่าจับ
จะซื้อหลายเด้อค่ะ
จับก็เป็นเจ็ดเก้าก็ได้เก้า
ซื้อตัวละสิบบาทพอ
ซื้อเขาเจ้าบ่ซื้อหน่อยเป็นดอกคันเขาเจ้าซื้อ
ห้าก็ได้นะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้นะครับสำหรับแนวทางฝันว่าได้จับกุ้งใส่หวิงนะครับ
อันนี้เด้ว่าเก่าเก็บ เออ
แม่น้อยเพิ่นฝันจังซี่นะครับเด้อนำมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ตกเอียง
ก็ลองเบิ่งนะครับหาม
จะซื้อหลายเด้อซื้อตัวละสิบบาทพอ
มันโชคมันหมานนะครับ นกเอี้ยงกับห้องบอกเพิ่นว่าเก้าห้านะครับเก้าห้า
อืมจะซื้อหลายเด้อ
เอายังก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เดี๋ยวเสียเงินหลาย
อืม
อาจารย์ฝันบ่คิว
อืม
เนาะ
ครับ
เจ้าซื้ออยู่แล้วล่ะ
กันตัวละสิบบาท
อ่า ก็แล้ว
เอา
ผู้เพิ่นมักนำเพิ่นก็สิซื้อหลายดอกแม่เอานะครับ
ผู้คนมักนำกับถือกับเลขเขาเจ้ามาเขาเจ้าไปซื้อเก่าล่ะ
ครับแล้วแต่เฮาเนาะ
แต่ว่าคันว่าเก้านี่เขาสิอันเด้
อืมเอาประกาศเอาขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับนั่งแนวทางของแม่น้อยในวันนี้นะครับดูโชคมันๆกันสุผู้สุคนนะครับ
ไปหาเจ้าหยา จ้าข่อยฝันได้ประจำ ตะกี้กล้วยข่อยอ่ะเนาะ
อืมกล้วยหายบ่แม่
มันบ่หายแต่ว่า
<laughs>
ลืมบ่ พญาตาลขายกล้วย เขาได้เงินเพิ่นเลยเสียสองหมื่นกว่าก็ได้ถือเลขถือเลขมาก็ซื้อสามหมื่นน่ะ
อืม กล้วยเสียแต่ว่าถือเลขเรื่อยๆนะครับเนาะ
เอาไอ้ไม่เพียงบาทสิบบาท
บ่บ่บ่